สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ Donate Challenge อีกแล้ว วันนี้เนี่ย Donate Challenge เหมือนจะง่าย แต่เอาเข้าจริงๆในยุคนี้นะตอนนี้มันยากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยแล้วกัน ขอบคุณมากๆนะครับผมเขาบอกว่าเล่น Chopper วาง bomb หน่อยจ้า ง่ายๆ ผมพูดเลยนะ ใน rank แบบนี้ ในยุคแบบนี้ที่ USS 9กำลังเกลื่อนแบบนี้โอเดน2เม็ดแบบนี้นะครับ มันยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Chopper เนี่ยเป็นปืนที่ขึ้น scope ช้ามาก movement ทุกอย่างช้าหมดเลยครับ แม่งแทบ <laughs> ถ้าแบบว่าถ้ามันได้ยิงวัดกับใครแล้ว มันแทบจะกลายเป็นเสาหินที่ยืนนิ่งๆเลยนะครับผมถ้ายิงไม่โดนแล้วเนี่ยนะฮะก็เท่ากับจบแบบ 100% เลยนะครับผมนะและยิ่งใน rank สูงนี่ต่อให้เป็นปืนพิ้วๆเขาก็ยิงเราโดนนะครับโอ้โห Chopper โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า Chopper ในวันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ตูนิเซียครับผมมา Search and Destroy ฮะเขาบอกให้ผมเล่นในวาง bomb ซึ่ง ก็โอเคนะมันโอเคอยู่ ปาระเบิดไปฮะถ้าเอาไปเล่นใน hardpoint นี่จะน่าจะยากพอสมควรนะ เล่นในวาง bomb นี่ถือว่าโอเคนะ <laughs> พอติ่มได้หน่อยนะครับเอ้ยเอา วันนั้นบุกเร็วเด้อ เขามายังไงวะนะ เก็บเป็นหนึ่งครับ แต่ว่าเพื่อนเราไปตายอยู่ตรงไอ้ตรง slope นี้นะฮะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แล้วก็ ข้างบนเหลืองตายอีกคนนึงครับ ฮะมีคนอยู่ครับโหเต็มเลยฮะตรงนี้ผมขออนุญาตเฝ้ารอ เก็บไป2คนครับ ยังไงอุ๊ย โอเคผมไม่ได้ใส่ MJ มานะอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้เพื่อนเราเหลือ2คนมีคนโดดลงมากับผมด้วยนะ ได้ไปอีก1ครับเก็บไปแล้ว3ฮะ เก็บไป4ครับUAV มา เหลือคนสุดท้ายครับผมขออนุญาตดู UAV ก่อนนะโอเคคนสุดท้ายอยู่ B ครับ โอเคเดินมาตรงนี้แล้วนะฮะโอเคเดินเข้าไปข้างหน้าขวามือฮะ ยิง UAV เหรอ <laughs> เรียบร้อยฮะเกมแรกเก็บ5ครับผมโอ้โห ไม่สนไม่สน มาครับ มาแต่ที่เห็นทั้งหมดนะครับเก็บ5เมื่อกี้ไม่มีจังหวะไหนบวกตรงๆเลยนะครับหลอยทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคมีจังหวะหนึ่งครับตอนนี้ มาหรือเปล่าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวหลังเข้าหน้าเข้าเดี๋ยวเยอะ โอเค โบะ โบะโอ้โหแต่ไม่ไหวฮะ โอเค มาครับผมเมื่อกี้เขาบุกไวนะ แต่เราเก็บไปได้ถึง3ตัวนะครับโอ้โห2เกมนี่8ตัวแล้วนะฮะ <laughs> โอเคช่างมันเถอะ Chopper นะครับ บุก ไม่ค่อยได้นะฮะ 1-1 เนี่ยถ้าแบบว่าประชันหน้ากันจริงๆเล่นยากมากครับผมที่ผมเล่นได้เพราะจังหวะหลอยทั้งนั้นนะฮะ เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยแล้วก็โอ้โห แม่งผิวซะด้วย เหลือ2-3ครับเพื่อนเราจัดไปได้ครับสไนอีก1ตัว มาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ข้างหน้าครับศัตรูบุกเร็วมากครับทีมนู้นโคตรใจถึงเลยครับ ข้างหลังผมได้ยินเด้อ ทีมเราฮะมีแต่ติ๋มกับติ๋มครับ รับความอร่อยทั้ง3เฮ้ยไปรับชมกันต่อ โอเคเข้าสู่ตาที่4ครับ3ตานี่ศัตรูบุกหมดเลยนะ อ๋อ เฮ้ยโอ้โห timing โอ้โหอยากจะร้องไห้ มาครับตานี้เราบุกมาไวบ้าง ไม่ไวนะก็ช้าอยู่ดีครับตอนนี้ศัตรูเหลือ4เราเหลือ3นะครับได้มาเอ้ย ปืนมันเดี๋ยวโอเค ปืนมันช้า มันช้าไม่ใช่หมายถึงเล็งช้านะหมายถึง movement มันช้าครับเวลาเดินถือปืนเนี่ยแม่งเดินโคตรช้าเลยอ่ะผมจะ movement ตามศัตรูไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ โอเค อ๋อฮะค่อยๆไปแล้วกันครับโอ้โหเพื่อนเอ้ยน่าจะค่อยๆเข้า ไม่น่ารีบเข้าเลยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เรียบร้อยฮะ เหมือนขาตายอ่ะพอเล็งแล้วขาตายเลยอ่ะ ศัตรูเหลือคนเดียวครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค 3-1 ครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว แล้วศัตรู อยู่ไหนเอ่ย นี่หรอ เดี๋ยวโอ้โหนี่ฮะ สู้ไม่ได้เลย ไม่สนครับมาใหม่ฮะ บอกแล้วครับบางจังหวะถ้าตรงๆครับสู้ยากมาก จริงๆนะ Chopper มันสู้ยากจริงครับจังหวะหน้าตรงเนี่ย กับปืนโหดๆบวกกับฝีมือคนโหดๆนะฮะ โอเคมันอยู่ไหนวะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่ไหว เลือดเหลือติ่งนึงโอ้สวยเพื่อนโอ้ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว <laughs> ตั้งแต่2เกมแรกมาเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห อ่ะฮะ อันนี้เหลือ4-3ครับเหมือนว่าศัตรู จะไปเบแล้วว่าจะไปเอ นี่ล่ะต้องเป็นจังหวะแบบนี้จังหวะหลอยๆจังหวะ2-2เนี่ย2-2เลยวะจังหวะ2นี่ต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่2-2นะครับ จังหวะที่เขาเผลอใจอย่างเงี้ยแผลเผลอใจอะไรปะหน่มน้าหน่มน้า
มาครับ ไม่รู้ว่าเขาจะบุกมาเร็วอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ มีมาเร็วตัวหนึ่งครับ โอ้โห เพื่อนเราโดน snipe ครับ เราใส่ไปอีกหนึ่งฮะ โอเค ทีละสองครับ จังหวะนี้ฮะ ยื่นขนมให้แล้วก็ไปตามทวงฮะ หนมนะหนมนะหนมนะ <laughs> เอ้ย น้าให้หนมไปแล้วน้อง ขอน้าคืนมั่ง ข้างหน้ายังไงครับ ศัตรูเราน่าจะรู้แล้ว แต่ว่าผมวางบอมเลยแล้ว เรียบร้อยฮะ โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ โดนเซตหย่อฮะนี้ <laughs> โอเคครับผม ตาแรกจบไปแล้ว เราไปต่อที่เกมที่2กันเลยฮะ
1 hour later.
มาครับผม raid ฮะ เหมือนเดิมครับผม วางบอมครับ เราจะไม่เปลี่ยนไปเล่น hardpoint อย่างเด็ดขาดครับ 2-2 ผมเฝ้ารอมานานแล้วไม่มีใครมาสักที เพื่อนเราระเบิดไปตายอยู่ข้างหน้า เราจะทำยังไงวะเนี่ย โอเค คือตอนนี้ โอ้ย สวยเพื่อน แล้วเพื่อนเราเล่นลูกซองด้วย อย่างที่ผมจะบอก เพื่อนเราเล่นลูกซองฮะ ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ว่าเพื่อนเราเก่งครับ ไม่ต้องกลัว วางไปครับ จังหวะนี้ แอบครับผม ทีนี้ก็ทำได้แค่แอบครับ ยืนจ๊อกมอก อยู่ตรงนี้ มีใครมาหรือเปล่าวะ เหลือคนเดียวฮะ ไม่ต้องกลัว โอ๊ย เพื่อนเราบวกกันอยู่ฝั่งนั้นครับ 100% ครับ ฝั่งนู้นชัวร์ แต่แค่ว่าต้องดูให้ได้ว่าเขา นั่นแน่ 2-3 นัดไปแล้ว 4-5 นัดครับ LMG ระยะไกล 5 นัดครับ สวยนะ เหมือนเดิม ที่เดิม ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ มาเลย มีตัวมาครับ เหมือนจะมีมานะ โอเค โอเค หลังเข้าครับ ได้มา1ฮะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆลูดไปครับ โอ้โห ไม่ตาย เอาเปรียบ UAS 9 ได้ไหม ถ้าเป็น UAS 9 หรือถ้า LMG ก็เป็น MG42 ได้ไหม เมื่อกี้น่าจะตายนะ ช็อตเมื่อกี้อะ โอ้โห ผมใส่เป็น Disable มานะ ผมไม่ได้ใส่ FMJ มานะ จำไม่ได้ว่าลืมบอกหรือยัง เอ้ย บอกไปหรือเปล่านะ คือผมไม่ได้เน้นยิงทะลุนะครับ เพราะผมไม่ค่อยรู้จุดยิงทะลุเท่าไหร่นะครับ จะเน้นแบบว่ายิงตึงขามากกว่า แบบเห็นแล้วเอาชัวร์อะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้ก็ไม่ชัวร์นะ 2-2 ครับ อ๋อฮะ เรารู้อยู่แล้วว่าศัตรูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ แค่รอเขาออกมาเท่านั้นเองครับผม โอเค เขาปาระเบิดมาครับ 1 ตัวเรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะดีด้วยนะเพื่อน ลูกซองนายกับ Chopper เราจบฮะ แอบเหมือนเดิมครับที่เดิมไม่ไปไหน บ้านแดงที่รัก โอเคเหลือ1คนครับเพื่อนเราก็บุกโหดนะแต่ว่าผมไม่กล้าเอา Chopper บุกนะครับเพราะว่า Chopper เนี่ยมันช้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือมันไม่ได้ขึ้น scope ช้าแต่ว่าทุกอย่างมันช้าขึ้น scope อะเร็วแต่ว่า เวลาเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับมันช้ามากด้วยความที่เป็น LMG ปืนมันหนักเนาะ ปืนมันค่อนข้างหนักนะครับเวลาถือแล้วจะสลับปืนเป็นมีดกับปืนเนี้ยมันก็เสียเวลานิดหน่อยนะฮะ โอเค 3-0 ไปแล้วฮะ มาสวยนะ ไม่เคยเปลี่ยนที่แล้วผมอยู่แต่ที่เดิมแล้วไอ้นี่โดดมาบุกมาก็เรียบร้อยดีครับ ผมอ่ะมันต้องเฝ้าถิ่นฐานอยู่แล้วนะฮะเป็น LMG เนี่ย นอกจาก MG42 ยังพอบุกได้อยู่นอกนั้นนี่คือ ไม่ค่อยหลอยเท่าไหร่แล้วถ้าไปบุกนะครับ 4-0 ครับ โอ้โห ปาระเบิดไปเลยแต่ผมลองบุกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อจะ work โอ้เดี๋ยว มันเยอะซะเหลือเกินนะลูกพี่ โอ้ โอเค บุกขึ้นหน้ามานิดนึงครับแต่ก็ไม่ถึงกับสุดนะถ้าสุดนี่ต้องวิ่งยัดเข้าไปนะครับ มันยากนิดนึงนะ ต้องเล่นปืนแบบดีๆหน่อย ปืนนี้ก็ดีแต่ผมเล่นโง่ โอเคครับ1-4ครับ รู้เรื่องฮะ ขอบคุณนะเพื่อนๆดูฮะเนี่ยจังหวะแบบนี้มันถึงดีครับมันคือเสาหินที่แรงกล้าครับ คือมันเหมือนยืนนิ่งๆอ่ะแต่ว่าถ้าศัตรูเข้าเป้าก็คือจบอ่ะนะครับ เพราะปืนมันก็โอเคอยู่เรื่องของความ ไม่ให้เกียรติให้พูดให้จบหน่อยเหรอฮะ แอบเลย แล้วผมแอบแล้วผมเนียนเป็นเสาหินเหมือนเดิมครับ เสาหินนะรู้จัก <laughs> เสาหินน่ะ <laughs> Chopper เสาหินนะครับ เสาหลักการช่างอ่ะรู้จักว่า รู้จักไหมเสาหลักการช่างผมอ่ะเสาหลักปักฐานอ่ะ อ๋อนี่ไงกูแตกกูตาย ไม่เหลือขี้อะไรเลยโอ้โหเรียบร้อย 4-2 ครับเลข4อาถรรพ์มาแล้ว แล้วผมเนียนไง2-3ไงแล้วผมยืนสั่นอยู่หลังแป้นบาส ผมขอยัดสั่นงึกงึกงึกอยู่หลังแป้นบาสแล้วกันนะมันกลัวน่ะ นี่ล่ะมันต้องมีผมบอกแล้วว่าผมน่ะวางหมากเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะโอเคเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เพื่อนอย่าตายนะอาถรรพ์เลข4ของเราอ่ะ ไม่นะอาถรรพ์เลข4อย่างนั้นเหรอ อย่าผมขอร้องแหละอย่าให้ผม ทำทีมผิดหวังอาถรรพ์เลข4ในวันนี้ เหงื่อใครเริ่มติด Chopper แล้วตอนนี้มือมันเริ่มสั่นโอ้เรามือลั่นด้วยเอาเดี๋ยวเอากูยิง <laughs> ไหนๆก็มือลั่นไปแล้วยิงเลยแล้วกันนะ ให้มันรู้ว่าอยู่ตรงไหนไปเลย แล้วเขาไม่ได้ยินจริงๆเหรอโอ้เขาว่าโอ้ยแล้วเขาก็ไม่ล่าเนาะเขารู้ผมอยู่แถวเนี้ยเอ้าอันนี้มึนเด้อ ผมยิงให้ได้ยินขนาดนั้นแล้วแล้วก็เดินแบบ ไม่เก็บเสียงเลยอ่ะเขาก็ยังคิดที่จะวางต่อนะ อันนี้มึนเด้อศัตรูน่ะมึนเด้อจริงๆเขาชนะได้นั่นน่ะแค่ดักแป๊บเดียวอ่ะ โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง ไม่เหมาะกับการบุกนะครับเหมาะกับการตั้งรับซะมากกว่าถ้ามันได้มีศัตรูวิ่งเข้ามาหามันแล้วเนี่ยมันเหมือนปราการหินที่มี damage ที่แรงมากๆแต่ว่าถ้าศัตรูเขาสวนเรามาเนี่ย3นัดเนี่ยเราตายนะครับเขาคนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนปลาฉลามนักบุกของเราเป็นแค่เสาหินโง่ๆเหมือนปะการังดักจับแพลงก์ตอน <laughs> มีแพลงก์ตอนเข้ามาก็กินนั่นแหละฮะคืออาชีพเราดักจับแพลงก์ตอนนะฮะแต่ถ้าไม่มีแพลงก์ตอนเนี่ยเราก็อยู่ไม่รอดโอเคงั้นเราไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ